ค่ะก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ทุกคนที่ได้เห็นการแสดงของของกี้อ่ะมันมันค่อนข้างจะบทไม่เหมือนเดิม จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะเฮ้ยบางคนไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้วก็
comedy นิดนึง
ใช่แล้วก็ชอบลุคของการเป็นทนายด้วยอะค่ะเพราะว่าปกติอะเอ่อละครจะไม่ค่อยมีบททนายเนาะ แล้วก็องค์ประกอบด้วยแหละมันทำให้เรื่องนี้ดูน่ารักแล้วก็ดู ดูแบบ กลมกลืนกันดีอะค่ะแล้วก็ด้วยด้วยการเล่นของทั้งน้องเบลทั้งน้องพีคหรือว่าพี่อู๋เขาก็ เข้ากันแล้วก็ก็เวลารวมกลุ่มกันก็คือดูแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก็คือเป็นการร่วมงานครั้งแรกเลยกับพวกน้องน้องเบล
ค่ะ ดีใจนะเพราะว่าถือว่าเป็นการร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์เมืองไทยนะทั้ง น้องเบลพี่อู๋ก็คือถือว่าเป็นตำนาน <laughs> นะแล้วก็น้องพีคก็คือนักแสดงดาวรุ่งที่มีชื่อเสียงนะคะก็ ถือว่าคุ้มค่านะในการได้เล่นกับคนที่ทำงานเก่งๆแล้วก็ บทนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเพราะว่าทุกคนรักในตัวคามี่มากๆเลยแล้วก็ คือทุกคนก็บอกไม่อยากให้จบแล้วก็คิดว่าแบบจบเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ตอนเราได้รับ character มาเนี่ยเราอ่านเรารู้สึกเราเห็นภาพตัวเองใน look แบบนี้ไหมคะเพราะว่าเราไม่ค่อยมีแบบ
ชอบมากอ่ะชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเห็นตัวเอง เป็นคนแบบนี้เป็นคนลักษณะแบบทำงานเก่ง <laughs> ทำงานเก่งจนไม่มีเวลาใช่ทำงานเก่งมากแล้วก็ ฉลาด เนี่ยชอบความเป็นคามี่คือเก่งฉลาดแล้วก็สังเกตคนเก่งไม่ให้ใครหลอกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ เป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงยุคใหม่ที่คือใช้ใช้งานในการแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในการที่หาเลี้ยงชีพตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากแล้วก็ชอบความเป็นคามี่มากๆเลยค่ะ
จริงๆได้อ่านกระแสแบบแฟนแฟนคลับไหมว่าแบบชอบอันไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบตรงที่บอกว่า เออ เป็นคามี่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ทำให้หลงรักอ่ะแล้วก็รักในตัวคามี่มากๆนี่ถือว่าเป็น เป็นความประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้คนชื่นชอบในตัวคามี่มากกว่าตัวพิงกี้อ่ะ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่า คามี่คือเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วแล้วตัวนี้คือตัวละครที่เขารักเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอเค สอบผ่านแล้วเลย
จริงๆหลังจากนี้มันจะมี character อะไรแบบนี้มาอีกไหมคะ
มี character แปลกๆอีกค่ะก็จะมี character แปลกกว่านี้อีก แต่ว่าจะเป็นจะเป็นจะเป็นน่าจะเป็นหนัง ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักระยะน่าจะประมาณเดือนนี้เดือนหน้าน่าจะได้เริ่มเริ่มเปิดเริ่ม เริ่มเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อันนี้ก็จะเป็น character ที่พิงกี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกัน
ไม่เคยอันนี้น่ากลัวหน่อยใช่
อันนี้จะเป็นแนวแบบ
แนวแบบ weird weird แบบ เป็นแนวแบบ <laughs> พูดไม่ได้อ่ะมันจะเป็นแบบ อ่ะ
อ่ะคือมันเป็นหนังสยองขวัญเหรอ
สนุกเป็นหนัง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 แบบ พูดไม่ถูกเป็นสยองขวัญไซไฟอะไรแบบนี้ค่ะ
อาจจะเอ็นอีกอีกลุคนึงที่ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เห็นแน่นอน
งั้นเรา
ไม่เคยเห็นในละครไทยแน่นอน
แสดงว่ามันยากไหมคะพี่
ยาก ยากมากแล้วก็ เรื่องนี้ต้องต้องสนุกมากแล้วก็อยากรอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงด้วยค่ะก็ อาจจะพูดได้เดี๋ยวตอนที่ที่ได้แบบเปิดกล้องหรือถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมามาอัปเดตกันอีกทีหรือว่าตามในไออ่าอินสตาแกรมก็ได้เนาะ
เอาพูดถึงอินสตาแกรมตอนนี้ TikTok พี่พิงกี้ก็เป็นเจ้าแม่ TikTok แล้ว
งงไปเลย <laughs> ใช่เพราะว่า คือคือคิดว่า TikTok เป็นเป็นกลุ่มแฟนๆที่น่ารักมากเลยนะเพราะว่าตอนเราลงคลิปอะน้องๆหรือหลายๆคนเข้ามากดคอมเมนต์กันเยอะมากแล้วก็ เรารู้สึกว่าเป็นโลกของจินตนาการโลกของความสนุกที่
มันเราอยู่อีกโลกหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วก็แต่อย่าติดมากเกินไปนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเสพติดนิดนึงแต่ว่าถ้าเราเสพติดอะอยากให้มองเป็นเรื่องของการทำมาหากิน
ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์หาเงินนะลูก <laughs> หนูต้องหาเงินใน TikTok นะหาเงินแล้วก็เขาให้ทำอะไรมีกิจกรรมก็ไปทำเพราะว่าใน TikTok เราสามารถหาเงินได้ใช่ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมองเป็นเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆแล้วกันหรือว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากไม่มีไม่มีรายได้ก็คือเข้าไปในเนี้ยอุ้ยเขาแบบกิจกรรมเยอะมากนะคะก็แต่พี่ยังไม่ได้เงินสักบาท
challenge ไป แต่มันมีคลิปที่พี่พิงกี้ให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศอันนั้นคนดูเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วก็ คือต้องบอกนะว่าคลิปไหนที่ทำอ่ะแสดงว่าคลิปนั้นอยากทำจริงๆจะเป็นคนไม่ทำคลิปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปเพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยฉันต้องทำแล้วล่ะเพราะว่ามันติดอยู่ในหัวทั้งวัน <laughs> แล้วก็เลยทำแล้วก็อันนั้นก็คือถ่ายที่บ้านง่ายๆอ่ะ
อันนั้น
ง่ายมาก
แต่คนดูเยอะเยอะเยอะตอนตกไป
เกือบ หกล้านอะไรอย่างเงี้ย
ล้านเกือบเกือบเกือบเนาะ
หุ้ยคอมเมนต์เกือบห้าพันอ่ะซึ่งแบบ ตกใจเหมือนกัน ใช่ใช่แล้วก็ก็จะมีหลายคนบอกว่าถ้าถ้าดีขอให้พากย์เป็นพูดไทยไม่พูดไทยไปเลยทำเป็นแบบต่างประเทศไปเลย
เพราะว่ามันก็เป็นแบบ worldwide เหมือนกัน TikTok
ใช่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 
อย่างนี้เราก็ต้องพยายามทำคอนเทนต์แบบเป็น
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์เต้นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็คือ
กำลังอินกับการเต้น
น้องๆก็คือใช่น้องๆก็คือบอกว่าอยากให้ทำคลิปเต้นมาอีกบางทีคนก็บอกว่า เอ่อทำเป็นซิงเกิลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คงยังไม่ถึงจุดนั้นนะเพราะว่าอาทำเป็นแบบนี้ง่ายๆไปก่อนค่ะเพราะว่าเพราะว่า
ก็คือเน้น cover ไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ทำเขาเรียกตาม passion ความสุขของเรา
ตอนนี้ก็ลิซ่ามาแรง
ใช่หมดเพลงแล้วตอนนี้ไม่มีเพลง
ต้องเบรกไว้ก่อนรอเพลงใหม่
<laughs> ต้องต้องเปลี่ยนเพลงใหม่ใช่ <laughs> ขอบคุณค่ะ